Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it's it a bit I won't pretend that it doesn't matter. That you're with someone else. Mm. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not. Long ago, we were head over heels and love thought it last forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong. That's why I wrote you a letter. แล้วเดี๋ยวเราจะเอาของที่จะทิ้งขยะวันนี้ค่ะไปวางไว้ตรงแถวหน้าบ้านนะคะ I won't pretend that it doesn't matter, but you're someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not. ขอดูที่มือหน่อยค่ะคืออะไรคะลูก bit นะ <c> hard <oughs> อีโนะน่าอีโนะน่าจา้าหนูจำง่ายสุดเลยอะหนูหนูสองคนนี่ไอริสกับไอวี่เนาะไอวี่จะแบบสีเข้มกว่านิ่สนึง ไอริสคะตาเริ่มแบบจะแตกแล้วไหมคะเนี่ยน่าแอบเห็นตานิดนึงแล้วน้องไอวี่ไอวี่จะลืมตาแล้วหรอคะเนี่ยตาสตีสนึงอุ๊ยน่ารักจังเลยนะไอวี่ไอวี่คะเด็กๆไปโรงเรียนเรียบร้อย แมวก็ดูเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มาทำงานค่ะงานประจำนะคะคืองานหลักเลยก็คืองานร้านเจแปนบีบีที่ขายของญี่ปุ่นทุกสิ่งอย่างค่ะคือแบบทุกอย่างจริงๆที่แบบว่าลูกค้าชอบถามว่าขายอะไรต้องบอกว่าขายทุกอย่างค่ะอันนี้ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นนาฬิกาที่ป๊ปั๊ก็ส่งไปซ่อมนะคะทำไมคะซ่อมมันแพงจังเลยอ่ะ เขาเขียนมาว่าค่าซ้อมห้าหมื่นกว่าเยนประมาณหนึ่งม่นห้าพบาทค่ะนาฬิกาอะไรค่าซ่อมแพงไปไหมเนี่ยซื้อใหม่ดีกว่าไหมเอ้อเหนูจีช็อคค่ะม่นไหนไม่รู้นะคะเพราะว่าป้าป๋าเขาซื้อนาฬิกาอะไรก็ไม่ไม่เคยรู้กับเขา <c oughs> พวกนี้จะเป็นานาฬิกาที่เอาไว้ใส่ไปทำงานคือแบบสมบุกสมบันมากอ๋อเรือนเดียวน,นี่คือตัวเรือนเก่าค่ะเขาเปลี่ยนตัวทั้งตัวเรือนเลยเอาแค่ข้างในใกลายเป็นเรือนนี้แล้วค่าซ่อมห้าหมื่นเยนอยากรู้ว่าซื้อใหม่เท่าไหร่นี่ค่ะเปลี่ยนจากเปลี่ยนตัวเรือนไปเลย สงส,ยสัยซื้อใม่ดีกว่าไหมอ่ะหรือยังไง นำอะไรูยังนบจ่ะครึ่งๆครึ <sur> <maker> ่ แล้วทำไง<อ>ไปซื้อใหม่แต่วันนี้ไปอีออนไงไ <laughs> นี่นาสองคนนะคะเลโอกักบลิขุเขาจะรออยู่บ้านค่ะคือก็มาซื้อแค่แมคโดนัลล์ค่ะเ hey, มื่อว,วานเลโอเขาซื้อสมุดผิดไซส์อ่ะต้องเป็นอันนี้150ตัวอักษร สมุดเด็กประถมอะคะ่ะคือจะเป็นลายอะไรก็ได้เลยนะคะแล้วแต่เราชอบเลยค่ะขอให้ตัวเส้นหรือตัวอะไรมันตรงกับระดับชั้นที่เรียนอยู่ก็พอค่ะเนี่ยค่ะมันจะแบบมีเขียนบอกนะคะว่า84ตัวอักษร50ตัวอักษรอ,อะไรก็ว่าไปเลยนลก็มีแบบของวิชาภาษาญี่ปุน่นหรือว่าของวิชาคณิตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบแบ่งกันไปนะคะ แล้วก็มีเหมือนแบบสมุดจดกันบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาซื้อหน้ากากด้วยนะคะคือลิขุเขาจะใช้หน้ากากแบบนี้ค่ะสีขาวธรรมดาส่วนเลโอก,กับลินานี่จะใช้แบบเป็นแบบที่แบบซักได้นะคะมีลิขุที่ไม่ยอมใช้แบบซักได้จะใช้แบบนี้ค่ะ น,นี่เขาแบบมีครีมเยอะจริงๆเลยนะคะนี่แค่ครีมทามือก็แบบโอ้เลือกไม่หวัดไม่ไหวของเล่นที่แถมมาในแฮปปี้เซ็ตโตตอนนี้นะคะเป็นเซ็ตสติกเกอร์ เด็น้อยอ้ปานี่ลีนาแกะออกมาแล้วได้ชิน้นละหุ่ได้เหมือนมีความได้น้อยอ่ะทำไมเป็นแบบติดก็ธรรมดาอันนี้ใครนะลูกชื่ออะไรนะลูกห่ะลืมเซนเซนอะไรนะเซนอิสอ๋อเซนอิสุกับอินอสเกะมีชื่ออะไรบ้างน,นะคะที่หนูรู้จัก แต่หนูว่ารู้จักเยอะกว่ามาหมาแน่ๆเพราะหมาจำชื่ออะไรไม่เคยได้เลยขนาดเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบมากนะคะแต่จำชื่อได้3าคนแฮร์รี่กับเฮอร์มโอนี่กับหลอดนอกนั้นไม่ค่อยรู้ชื่อใครเลยอะลินารีไปกันลูกเราต้องกลับบ้านไปกินแม็กแล้วก็ไปเรียนคุ่ม,มงต่ออีกวันนี้อี เดี๋ยวต้องไปส่งเด็กไปเรียนคุกม,มงนะคะตอนประมาณ6กโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะตอนเย็นนี่คือแบบอากาศเริ่มเย็นขึ้นมาเลยะค่ะลมพัดแรงด้วยรู้สึกว่าจะแบบหมดหน้าร้อนแล้วนะคะ <S <S ไปคุ่ม,มงเสร็จแล้วนะคะบีก็กลับมาคยายงานกันต่อคะ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องส่งของอีกแล้วนะคะแล้วก็ยังเละเหมือนเดิมคะ่ะห้องเดีย๋ยวต้องเคลียร์กองแถวนี้ให้เสร็จให้เรียบร้อยช่วงนี้เลโอก็จะพักการประกอบาร์มโมเดลนะคะที่เป็นพวกเรืออะไรต่างๆไปก่อนแล้วก็มาทำ มาทําแบบสไตล์ไม้ค่ะนี่คือเขาจะมีแบบเป็นเซตมาประกอบเป็นแบบชิ้นส่วนเลยนะชิ้นส่วนไม้กระดาษอะไรเงี้ยนี่ต้องมาแบบทาสีประกอบทุกอย่างเองหมดหลังคาก็ต้องมาตัดต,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 ตัดตัตัดแปะเอาระบายสีเอานะคะคือตอนซื้อไม่คิดว่าจะยากไปมายากมากมแต่เราก็จะรอดูว่าได้ขอทังมาเป็นยังไงเนี่ยเราจะให้มาเป็นไม้แบบนี้นะให้เรามาต่อเอง แล้วดูชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันคืออะไรประตูนี้คือไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะคะมาเป็นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็เรามาแบบต,ต่อต่อแล,ะละ้วระบายสีมีสีมาให้ค่ะสีแบบสีทาไม,มา้สีอะไรของเขามีธีการทำค่ะอันนี้ละเอียดมากคุณใช่ต้องเอากระดาษมาแปะม้งบ ผ่านมาให้ด้วยนะคะแต่เราไม่รู้ว่าทําอะไรอันนี้เดี๋ยวจะให้รอดูตอนที่มันสาเร็จแล้วทีเดียวหนยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด u b s c r i b e ด้วยค่ะจันเน